หัวใจทุกดวง ตามประธานพิธีก่อนพระวานเด้ ให้เพิ่นมีสุขภาพพลานามัยเป็นหลวงพ่อหลวงชัย ช่วยเชิดชูดชูเชิดชูพระพุทธศาสนา ให้ออกตนญาติโยมลูกหลานได้กราบได้ไหว้โดนๆนานๆตัว ทุกหัวใจทุกดวงจังพุ่งเข้ามาเสริม บุญกุศลเพิ่นเฮ็ดบุญเขาก็เสริมให้อีกอยู่ประจำ เพื่อเพิ่นเฮ็ดบุญมาด้วยบุญอยู่ด้วยบุญ พระเจ้าพระสงฆ์เพิ่นอยู่ด้วยบุญ บ่มีคิดบาปบ่มีทำบาป นั่น มันถึงจะไปก็ไปด้วยบุญทนตัวมันก็ครบบริบูรณ์ เพราะฉะนั้นการทำบุญ <coughs> เป็นของสำคัญทานศีลบุญ นั่นพระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ได้ถิ่มเด้ เออมันให้ญาติโยมมาเฮ็ดกันหยังทานศีลบุญนะ แต่ว่าตัวสุดท้ายนี่สำคัญ น้อยนักน้อยหนาผู้ที่มาจันลงและเน้นหนักภาคปฏิบัติหรือการทำบุญ เรียกว่าปฏิบูชา อันดับแรกเลย ปริยัติบูชาปฏิบัติปริยัติเป็นสองนะอันดับสองเพิ่นนี่ปริยัติ เพิ่นเน้นหนักภาคปฏิบัติสกอนนี่คือทำสกอนทำบุญสกอน นั่น <coughs> คำเลี้ยนพระพุทธเจ้าเพิ่งก็สอนแล้วให้เลี้ยนผมขนเล็บฟันหนัง ให้พิจารณาหาอย่างเลี้ยนพระกรรมฐานหาอย่างนี่เด้อ ให้เห็นเป็นไปตามความจริงว่าผมเป็นจังไดขนเป็นจังไดเล็บเป็นจังไดฟันเป็นจังไดหนังเป็นจังไดให้พิจารณากลับไปกลับมากลับไปกลับมา นั่น ที่ว่าบ่ได้เรียนจังไดก็ได้เรียนอยู่สั้นนี่เรียนนี่จบแล้วก็อยู่ได้คันเรียนนี่จบบ่ได้ก็อยู่บ่ได้มันจบ หนังละไพวันจบหยังละประโยคเกตประโยคเท่าไหร่ก็คือบ่อยู่บ่ได้ท่าน ฮะมันบ่เรียนเจสาติ ไปห่วงหยังห่วงเกสาติ อ่า <coughs> นั่นแล้วทิมบ่ได้ก็ไปท่านแล้วเรียนสูงไปไหนก็ทิมบ่ได้ มันบ่เรียนต้นเหตุของพระพุทธเจ้า เนาะลองดู เรียนตัวนี้เบื่อหน่ายให้เห็นเป็นไปตามความจริงความจริงของผมขนเล็บเป็นอย่างไร ปฏิกูลโสกปรกโสโครกบูดเน่าเฒ่าแก่เก็บตายนะ จะกันงมง่ายแต่ของบูดของเน่าของเฒ่าของแก่ของเก็บของตายคือปิดไว้ดีแท้ ห้ามได้บ่ห้ามแจ้ห้ามเจ็บห้ามตายอ่ะ หืมปิดให้หนังดัง ป้องกันโรคบ่ให้ตายติ <coughs> ได้หาจันโล่งจังสัน ให้เศรษฐีรวยเงินตัว อันนี้หนักภาคปฏิบัติตัวเฮาก็ได้ นั่น พ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮาคิดเพิ่มเติมให้เพิ่นก็ยังได้อีกเด้ นั่นโดยเฉพาะสวดปริตะมงคลเด้ภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเดวตาสัพพพุทธาธรรมาสังฆานุภาเวนะ ด้วยอนุมาด้วยอนุภาพเนี่ย อนุภาพแห่งคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สดาโสถีพระวันทุเตเนี่ย จงปกป้องคุ้มครองหรือพระปริตะมงคลได้สวดมานี่สิ่งทั้งหลายทั้งสิบทั้งปวง รวมอยู่ในปริตะมงคลเนี่ยนคัตยักขปูตนังปปกหานิวารณะปริสัทธานุภาเวนะ นั่นด้วยอนุภาพแห่งพระปริตนี้นะมันแปลออกมาแล้ว สดาโสถีพระวันตุเตให้เป็นสิริมงคลใน ผู้ได้สวดก็ดีได้ยินได้ฟังก็ดี นะ สรุปสรุปแล้วก็อยู่ในบทสวดมาอันใดก็ดี นั่นเพราะฉะนั้นพิธีกรรมบ่มีหยังหลายคำสอนของพุทธเจ้าเน้นหนักภาค เวลาเลิกจากกิจการไปแล้วบ่มีการงานอย่างอื่น ก็ไปทำบุญนะ สิมีหยังอีกกัน ฮะการเอาคำของพุทธเจ้าเด้ นั่นนะพยายามเน้นหนักภาคปฏิบัติจังสิรู้ซึ่งทำคำสอนของพระพุทธเจ้า อันมิตรทองเอาตะกอนบ่เน้นหนักภาคปฏิบัติบ่รู้ซึ่งในจิตใจด้วยอำนาจบุญกุศลของตนโยมลูกหลานญาติพี่น้องตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ได้มารวมกัน แสดงออกซึ่งความปองดองสมานสามัคคีน้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็นบุญกุศล บุญกุศลที่พวกเราได้ทำแล้วนี้บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ก็จงมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษาออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจ หายจากทุกโศกโรคภัยการงานสิ่งใดการเงินสิ่งใดปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดจงสำเร็จก็จงสำเร็จโดยเฉพาะในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า จงตั้งอกตั้งใจปฏิบัติอยู่ในโอวาทธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วจงมีดวงจิตดวงใจได้เห็นมรรคเห็นผลเห็นศีลเห็นธรรมเห็นสวรรค์เห็นพระนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เถิด
สาธุ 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 อนุโมทามิ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวัยโตดินัง